ชีวิตล่าสุด เอ อนันต์ หย่าแต่งใหม่กับอ้น ศรีพรรณ บั้นปลายชีวิตอยู่กินแบบนี้ เป็นอีกคนในวงการบันเทิงที่หลายคนคงรู้จักดีสำหรับเอ อนันต์ บุนนาค อดีตนักร้องนักแสดงชาวไทยอเมริกัน ที่มีบุคลิกทะเล้น มีผลงานเพลงป๊อปโด่งดังอย่างอัลบั้มขออภัยในความไม่สะดวก และอนันต์เสนอหน้าในสังกัดของ อาร์ เอส ละครโทรทัศน์ชุดความรักของคุณฉุย และมนต์รักลูกทุ่งทางช่องเจ็ดสีหลังจากนั้นก็มีผลงานเพลงลูกทุ่ง มีผลงานการแสดงละครเรื่องสงครามข้างเตา ละครแก๊งสืบศูนย์เจ็ด และมีผลงานภาพยนตร์หลายเรื่อง ในด้านของชีวิตส่วนตัว เอ อนันต์ เคยแต่งงานกับแทมมี่ แอนชูศรี สาวลูกครึ่งไทย อเมริกัน มีบุตรด้วยกันสามคนคือ น้องเกฟ น้องกะทิ และน้องกระแต โดยใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนานถึง สิบหก ปี ก่อนจะเลิกรากันไป และทางด้านแทมมี่ แอนชูศรีนั้นก็ได้หายไปจากวงการบันเทิง โดยไม่ได้ยินข่าวคราวของเธอและลูกอีกเลย โดยสำหรับทั้งคู่ก็พบรักกันมานาน สอง ปี โดยขณะนั้นฝ่ายหญิงมีอายุเพียง สิบหก ปีเศษ ก่อนที่จะมาครองรักและมีลูกด้วยกัน สาม คน คือเด็กชายกบิน บุญนาค หรือน้องเกฟอายุ สิบหก เด็กหญิงกรกฎบุญนาค หรือน้องกะทิอายุ สิบเอ็ด ปี และเด็กหญิงกันนิกาบุญนาค หรือน้องกระแตอายุ เก้า ขวบ ซึ่งในตอนนั้นทั้งคู่เลิกลากันมาได้เกือบ สาม ปีแล้ว แต่ฝ่ายชายก็ยังเข้าออกที่บ้านเพื่อไม่ให้ลูกรู้ ทางนี้ทางด้านแทมมี่ แอนชูศรีนั้นก็เข้าวงการบันเทิง ด้วยการถ่ายโฆษณาและเคยแสดงผลงานภาพยนตร์ โดยรับบทนางเอกในเรื่องมันโผล่ขึ้นมายอ คู่กับพระเอกหนุ่มบดินทร์ดุกของผู้กำกับประยูรวงชื่นทำให้มารู้จักกับเอ อนันต์บุญนาค เนื่องจากเอ อนันต์ไปเป็นล่ามให้กับแทมมี่ แอนชูศรี ในกองถ่ายเนื่องจากฝ่ายหญิงยังพูดไทยไม่ชัด ทั้งนั้นทั้งคู่ก็บ่มรักกันมานานสองปี ในระหว่างที่ฝ่ายหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีและก็ตั้งท้อง จึงทำให้ฝ่ายหญิงต้องอำลาวงการไปและไปเป็นแม่บ้าน เป็นนักแสดงและพิธีกรสาวอารมณ์ดีที่มักจะสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้คนรอบข้างเสมอ สำหรับอ้น ศรีพรรณ ชื่นชมบูรณ์ แต่ล่าสุดเมื่อมาเป็นแขกรับเชิญในรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม ทาง YouTube Channel My Channel Official อ้น ศรีพรรณก็ได้เปิดใจถึงเรื่องของคุณสามีอย่างอดีตนักร้องนักแสดงหนุ่ม เอ อนันต์บุญนาค และมีช่วงหนึ่งที่อ้น ศรีพรรณถึงกับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่